ถ่ายรูปน่าจะขาวหน่อยหนึ่งเด้อเพื่อนเด้อเพราะว่ามันบ่มีอากาศเขาถ่ายรูปตะกี้หน้าขาวบอกเลย พอดู อืมสุดยอดเลยบ้านเฮาอะ สวยมากเลย ชอบ ชอบอยู่กับบรรยากาศที่นี่เพื่อน ถ้าที่อื่นก็คงจะเป็นเหมือนกันเนาะอยากไปไทยทางไตพุ่นเนาะ อันนี้บ่ฮู้ไปไหนอะ หนทางนี่ก็เป็น เป็นเปิดเดินลำบากเพื่อน ใจเขาอยากจะไปเดินไปพุ่นน่ะ แต่เขาบ่ไปเราอยู่แค่นี้แหละ อยากให้รู้ว่าบ้านเรา เมฆหมอกกับเพื่อน งามแตะงามว่า พอดู ความอยู่บ้านเราเด้อ จะย่อยถ่ายมุมหลังอะ ก็ถ่ายมุมหลังเนี่ย มาแตะมาว่า